กระบวนการของคุณทักษิณพยายามจะใช้โลกล้อมประเทศไทย โดยผ่านสื่อ ตอนแรกๆก็ใช้ ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี อะไรต่อมีอะไรอาจารย์ซีล่ามากมาย แต่ฟังดูที่ท่านรัฐมนตรีพูดแต่ตอนต้น ดูว่าบัดนี้สื่อทั้งหลายเขารู้ทัน
ครับ
พอถัดมาจะมาใช้ประเทศรอบบ้านไทย มาล้อมประเทศไทย
ครับ
ฟังแล้วท่านรัฐมนตรีไม่ค่อยเป็นห่วง
ไม่เป็นห่วงครับเพราะว่ามีไม่ไม่เห็นยังไม่เห็นชนะสักสักทีไงนะครับ
อืม
คือทำทั้งหลายเล่นระนาดนะฮะทั้งในสภานอกสภา สื่อต่างประเทศสื่อในประเทศไทยควบคุมอะไรต่างๆซื้อมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างควบคุมหมดก็ไม่ได้มีความสำเร็จผมคิดว่าในส่วนลึกมันไม่ใช่เป็นฝีมือของรัฐบาล
อืม
นะครับอันนี้ไม่ไม่ใช่ผมคิดว่าทางภาคประชาสังคมเนี่ยเป็นสำคัญ แล้วก็ในส่วนลึกประชาชนชาวไทยหกสิบห้าล้านคนนี้ผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็ยังคิดในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของความถูกต้องแล้วก็ยิ่งนับวันเข้าการได้เข้าถึงซึ่งข้อมูลข่าวสารมันก็มีมากยิ่งขึ้นไอ้ตรงนี้ต่างหากนะฮะเพราะผมว่าคนได้เริ่มมีความเข้าอกเข้าใจอะไรต่างๆมันผมว่าไอ้ความพ่ายแพ้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ที่ว่าเราพ่ายแพ้ต่อต่างประเทศที่คุณทักษิณพยายามใช้เข้ามาผมคิดว่ามันสงครามแพ้ชนะ
ครับ
มันอยู่ที่นี่แล้วไอ้ความถูกต้องมันเป็นตัวตั้งแล้วก็ที่มันสำคัญคือความรุนแรง ที่กระบวนการของคุณทักษิณพยายามจะใช้แล้วก็ยังคิดที่จะใช้อีกตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปผมไม่คิดว่าสังคมไทยจะยอมรับในสิ่งเหล่านี้
คุณคำนวณครับเรื่องโลกล้อมประเทศไทยกับเพื่อนบ้านล้อมประเทศไทยเนี่ยเห็นด้วยกับรัฐมนตรีไหมครับ
ครับ เห็นด้วยครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลหรือเป็นคำตอบสำคัญว่า ทำไมคุณทักษิณหรือคนที่สนับสนุนคุณทักษิณเนี่ย เขาพุ่งเป้ามาเล่นงานที่ท่านรัฐมนตรี หนักกว่าใครๆ
อืม
ในรัฐบาลชุดนี้ คงไม่ใช่ว่าเพราะเขาไม่ชอบหน้าเฉยๆ หรือเพราะท่านรัฐมนตรีขึ้นเวทีที่ไหนหรือพูดจาอะไร แต่เพราะว่าในในยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศเนี่ย คุณทักษิณต้องมีที่ยืนในโลก
อืม
นะฮะ แต่ว่าการดำเนินงานของกระทรวงการต่างประเทศภายใต้การกำกับของรัฐมนตรีเนี่ย ก็ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างได้ผลใน ระดับสำคัญ
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ประเทศที่ต้อนรับคุณทักษิณเนี่ย ก็เป็นประเทศที่ ไม่ใช่ประเทศในยุโรปไม่ใช่ประเทศที่มี ระดับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตย เทียบเท่ามาตรฐานนะฮะ แล้วก็ ก็ก็น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วผมเชื่อว่าแม้กระทั่งที่ ยู เอ อี เองเนี่ย คุณทักษิณเองก็คง ตระหนักว่า เสถียรภาพในการอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ ในอนาคตก็อาจจะมีปัญหาด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญใน ยุทธศาสตร์อันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ หรือมองความสมานฉันท์อย่างดัดดาดแบบที่คนในสังคมจำนวนหนึ่งมักจะพูดกัน
อืม
ก็คุณทักษิณคงจะสบายกว่านี้
แล้วเรื่องชนบทล้อมเมืองเลยครับ
ชนบทล้อมเมืองนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
อืม
เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ระหว่างผู้ด้อยโอกาสในสังคมไม่ว่าจะเป็นในภาคอีสานในภาคเหนือเนี่ย เป็นจุดที่นโยบายของตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเนี่ย ยังได้ใจ
อืม
พวกเขา แล้วก็พวกเขาซึ่งก็เป็นพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยก็ยังมี ความรักในตัว คุณทักษิณอยู่
ครับ
นะฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าให้เวลา รัฐบาล มากขึ้นเนี่ย นโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยแม้ว่าผมเองอาจจะเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างเนี่ย ก็คงจะเริ่มสำแดงผล
อืม
งบประมาณไปเงินลงโครงการไทยเข้มแข็ง เข้าไปนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คงจะค่อยๆแปรเปลี่ยนแต่ว่า ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งรัฐบาลจะต้อง กำหนดเป็นยุทธศาสตร์แล้วก็ นำความเป็นจริงเข้าไปสู่พี่น้องประชาชนผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ย ไม่ได้รับฟังรายการอย่างนี้
อืม
ไม่ได้รับฟังข้อมูลนอกเหนือไปจากข้อมูลด้านบวกเกี่ยวกับตัวคุณทักษิณนะฮะซึ่งถ้าเผื่อว่า รัฐบาลยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ตกเนี่ย
ครับ
ปัญหานี้ก็ยังจะคงอยู่ต่อไปคือผมผมตอบโจทย์จากที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ตั้งไว้ว่า ยุทธศาสตร์ชนบทล้อมเมือง โลกล้อมประเทศหรือเพื่อนบ้านล้อมประเทศเนี่ยนะฮะ และผมตอบไปเมื่อสักครู่ว่าโลกล้อมประเทศเพื่อนบ้านล้อมประเทศเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยรับมือได้ดี ในระดับสำคัญนะฮะ แต่ว่าในชนบทล้อมเมืองหรือภายในประเทศเนี่ย ผมว่ารัฐบาลยังมีจุดอ่อนอยู่อีกมาก
อืม
หนึ่งนอกจากเรื่องการข่าวสารแล้วเนี่ยประการสำคัญที่สุดก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
อืม
เคร่งครัดในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่ยุติธรรม ตัวบทกฎหมายที่มีอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเราได้ นายตำรวจระดับบังคับบัญชาที่ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นกว่านี้ แต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับเช่นกันว่า ด้วยปัญหาทางการเมืองหรือปัญหาอะไรบางอย่างของในรัฐบาลเองเนี่ย ทำให้เรื่องการจัดทัพจัดแถว ในเรื่องตำรวจเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างยากลำบากแล้วก็ยัง ไม่ค่อยจะเรียบร้อย
ต้องให้อัยการทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยหรือเปล่า
ก็ก็ต้องรวมทุกส่วนแต่ว่า ในกรณีของอัยการเนี่ยรัฐบาลอาจจะยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นองค์กร
อืม
องค์กรตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระแต่ว่ารัฐบาลจะเข้าไปบริหารจัดการยังไงก็คงยากแต่ว่า ในส่วนของตำรวจเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลสามารถทำได้ถ้ารัฐบาลตระหนักดีว่าอันนี้มันเป็นปัญหาคอขาดบาดตายของประเทศและจำเป็นที่จะต้องมีบทสรุปและมีบทจบ